ขอแนะนำหลักสูตร Photoshop CC for Pro Retoucher หมวดเทคนิคการรีทัชภาพถ่ายบุคคล ภาพถ่ายบุคคลหนึ่งภาพ อาจเต็มไปด้วยปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขซึ่งมีความแตกต่างกัน ความรอบรู้เทคนิคต่างๆ เพื่อเตรียมพร้อมรับปัญหาที่ไม่คาดคิด จึงมีความสำคัญในหลาย ๆ แง่มุม ยกตัวอย่างเช่นการทำผิวเนียนแบบที่ไม่ส่งผลกระทบต่อรายละเอียดบนใบหน้าจนกลายเป็นผิวแบบพลาสติก หรือการลดเลือนริ้วรอยหลาย ๆ จุดบนใบหน้าที่มีขนาดแตกต่างกันอย่างแม่นยำ วิธีการเหล่านั้นควรมีแนวคิดอย่างไรภายใต้เงื่อนไขผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และระยะเวลาการทำงานโดยรวมก็ต้องลดลงจากเดิมด้วย เราจึงจัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ตั้งแต่ระดับเบื้องต้น ไปจนถึงนักรีทัชระดับมืออาชีพ กับ 40 เทคนิคที่แม้ไม่มีความเข้าใจพื้นฐานมาก่อนก็สามารถทำตามได้ เนื้อหาในแต่ละตอนถูกออกแบบตามหลักการ Speed Concept ของ DozzDIY เพื่อให้ผู้เรียนเรียนได้ไวที่สุด เข้าใจได้ง่ายที่สุด และนำไปใช้แก้ไขปัญหาได้จริง ถ้าคุณคือผู้สนใจทั่วไป หลักสูตรนี้คือทางลัดที่จะช่วยให้การรีทัชของคุณก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว และถ้าคุณคือช่างภาพหรือผู้ที่รับงานรีทัชเป็นอาชีพ คอร์สนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับคุณอย่างมาก คุณจะลดเวลาการทำงานลง ส่งผลให้รับงานได้มากขึ้น แน่นอนว่ารายได้คุณจะเพิ่มมากขึ้น จนราคาคอร์สนี้กลายเป็นเรื่องเล็กๆ ไปเลยทีเดียว หวังว่าเราจะได้พบกันในหลักสูตรนะครับ